ครับพบกับช่วงที่สองของรายการทำยังไงชีวิตมีความสุขนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถติดตาม รายการนี้ได้ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ รวมทั้งวันศุกร์ด้วยดร.จิตตาจะมา สอนให้ คุณผู้ชมที่คิดแต่ด้านลบวิตกกังวลมีแต่ความกลัวด้านลบๆร้ายๆเนี่ย ให้ออกมาเป็นเรื่องของคิดบวกๆนะครับคิดอย่างมีความสุข นะ แต่ว่าผมจะเน้นเรื่องสุขภาพจิตโดยตรงนะครับ เอาละครับเมื่อ ช่วงแรกเราพูดถึงหัวข้อนะฮะ ของคอมพิวเตอร์นะว่าความสุขมนุษย์นั้น อันดับแรกจำไว้นะฮะหลับลึกนอนเต็มอิ่ม นะฮะยีมันตัวเองแล้วข้อที่หกก็คือ ให้ใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันที่ฝรั่งเองเริ่มใช้คำนี้มากว่า here and now และเป็นหลักของ ศาสนาพุทธนิกายเซนเลยนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะของญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นเรื่องปัจจุบันขณะเลย พุทธทาสก็เน้นเรื่องปัจจุบันขณะเพราะสำคัญสุดของชีวิต เพราะนั้นศาสนาพุทธไม่ใช่มัวแต่คิดถึงอนาคตชาติหรืออดีตชาติไประลึกชาติได้อะไรเงี้ยมัน มันไม่ใช่ฮะมันเป็นเรื่องของ ศาสนาอื่นนะฮะ นะครับ ศาสนาพุทธจึงเน้นเรื่อง อยู่ปัจจุบันขณะอยู่ปัจจุบันขณะเช่นอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เข้าก็รู้สึกออกก็รู้ตัวก้าวขวาก็รู้สึกเนี่ยก้าวซ้ายก็รู้ตัว อันนี้คือทำให้อยู่กับความรู้สึกสดสดขณะนี้เดี๋ยวนี้นั่นคือความสุขมาก นะครับ ตามองในสิ่งที่เห็นคือทุกวันนี้เรา มีปัญหาเพราะตามองแต่ไม่เห็นคิดแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้เพราะนั้นจึง ขี้หลงขี้ลืมนะหรือซุ่มซ่ามไปเตะนู่นเตะนี่เพราะมัวแต่คิดอยู่นั่นแหละ ที่น่ากลัวสุดคือชีวิตมันอยู่ปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมที่ผมเดินทางมานะฮะ ขนาดกำลังขึ้นบันไดเนี่ย ลงบันไดก็คู่กันนะ ยังใช้โทรศัพท์มือถือเลยนะตุ๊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 ชนเอาดูนี่ฮะเนี่ย ขนาดเดินขึ้นลงบันไดยังชนแล้วบางคนขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เนี่ยก็ปรากฏโทรศัพท์อยู่แล้วกดลิฟต์เข้ามานะฮะ คิดว่าลิฟต์เปิดเข้าไปปุ๊บชนเลยนะฮะ เดี๋ยวบางคนโทรศัพท์อยู่ในกระทั่งในลิฟต์เนี่ยฮะ พอประตูลิฟต์เปิดออกเลยฮะทั้งๆออกคนละชั้นเนี่ยคนอื่นเขากดชั้นสามเขาจะขึ้นชั้นห้า ก็ ต้องเสียเวลาเนี่ย ชีวิตทุกวันนี้เราอยู่ในเรื่องของความคิดเยอะมาก ที่น่ากลัวกว่านั้นคือสังคมก้มหัว คือดูแต่โทรศัพท์เล่นแต่เกมเล่นแต่เกมไม่สนใจเลยเลยในชีวิตที่สดๆอยู่รอบตัวเนี่ยอันนั้นที่ว่าเป็นความสุขจริงๆเป็นความทุกข์ คือทำได้ครับเมื่อมีเวลามีโอกาสนะอยู่ตามลำพังแล้วต้องการพักผ่อนในนี้ได้นะครับแต่ไม่ใช่ชีวิตมีแต่คิดแต่คิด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 เอาแต่คิด คนโรคจิตจริงว่าเอาแต่คิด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 นั่งคิดนอนคิดยืนคิดเดินคิดก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ เรียกว่าย้ำคิดอยู่นั่นแหละครับนะ ให้อยู่กับความรู้สึกบ้างเพราะ ชีวิตเราต้องมีอารมณ์รู้สึกด้วย เอาละครับมาข้อที่เจ็ดเลยนะฮะ ข้อที่เจ็ดพออยู่ปัจจุบันเสร็จแล้วก็รู้จักยืดเส้นยืดสาย นะครับ ที่เรารู้สึกตัวโดยการโยกทั้งตัว นะครับ โยกทั้งตัว เนี่ยในเบื้องในหัวรถจักรนะโยกอย่างนั้นนะนะ คือ เราจะมีสามตัวที่สำคัญของชีวิตเราคือรู้สึกเขาเรียกว่าอารมณ์หรือ feeling นะครับ แล้วก็รู้ตัวคือรู้ตัวว่าร่างกายเรามีร้อนมีเจ็บมีหนาวตอนนี้อากาศเย็น โอ้คุณชมเชื่อไหมว่าออกจากห้องนะฮะ เนี่ย ที่เปิดแอร์ยี่สิบสี่เนี่ย ตอนเช้านี่ออกจากห้องปั๊บเออข้างนอกเย็นกว่าอีกฮะหนาวกว่าอีกนะฮะ เราจะคุ้นกับยี่สิบสี่ว่าอากาศมันปรับสม่ำเสมอแต่ข้างนอกมันยี่สิบอาจจะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยก็รู้สึกเย็นกว่า อันนี้ก็รู้ตัว นะครับ แต่นั้นรู้ตัวแบบฉับพลัน แต่สำคัญคือเมื่อรู้สึกรู้ตัวแล้วต้องรู้สึกตัวที่ฝรั่งเรียกว่า sensation รู้สึกฝรั่งเรียกว่า feeling รู้ตัวฝรั่งเรียกว่า awareness นะฮะนะหรือเอ่อคล้ายๆที่เราเรียกว่า คล้ายๆตัวเราเนี่ยมันรู้สึกยังไงเนี่ยรู้ตัวเนี่ยนะครับ แต่รู้สึกตัวคือภาษาอังกฤษว่า sensation ใกล้เคียงใกล้เคียงกับ ภาษาไทยว่าสติจริงๆเนี่ย แต่สติตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะ ก้าวขวารู้ตัวก้าวซ้ายรู้สึกเนี่ยคือรู้สึกตัวจริง รู้สึกตัวตรงนี้ แปลว่าอะไรครับ ท้อง กำลังย่อย ใบหน้า เริ่มตึงเริ่มเครียดอย่างเงี้ยรู้สึกตัวนะฮะ เริ่มคล้ายๆมีการมึนๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ไปตรวจแต่อาการด้านลบเนี่ย รู้สึกตัวตั้งแต่ไฟตรงนี้ มันแรงไปสำหรับผมอะไรเงี้ยนะฮะ ดูมือถือก็รู้ว่าแสงมันจ้าไปก็รู้สึกปรับตัว รู้สึกตัวนี่สำคัญมากสุดเลยคนที่ขาดสติคือไม่มีความรู้สึกตัว คือขาด sensation ก็ขาดสติเลยนะครับ ขาดสติก็คือ ไม่รู้ว่าร่างกายทุกส่วนนั้นเป็นองค์รวมนะฮะมันเชื่อมโยงกันหมดเป็นองค์รวม มัวแต่รู้สึกเฉพาะตรงปวด ศีรษะ ก็เลยไม่รู้สึกว่าจะแก้ปัญหาไม่ตกก็มัวแต่กินยาแก้ปวดศีรษะเป็นไมเกรน ลืมไปว่าการไมเกรนอาจจะเกิดจากปัญหาที่เรา เมื่อยมือคือไม่ได้ใช้มือซ้ายนะ แล้วก็มือซ้ายก็ชาด้านมีกระตุกเนี่ยบางทีตื่นเช้ามา บางผมเพิ่งเจอคนไข้ที่ปรึกที่มาปรึกษานะฮะ บอกตื่นเช้ามาจับอยู่ควายอยู่เนี่ยจับอยู่โอ้โห ทำไมมือซ้ายเขาเขาไม่เชื่อว่าเป็นนิ้วเขา นะฮะรู้สึกว่าเป็นนิ้วมือแบบ มันเป็นยางหรืออะไรเงี้ย อะไรเงี้ย อันนี้แปลว่ารู้ตัวแค่นั้นนะยังไม่รู้สึกตัวรู้สึกตัวต้องรู้ว่าก่อนที่จะ เขานำเดชหรือชาด้านเนี่ย มันก็ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นก่อนจะชาด้าน จึงได้รักษาโรคด้วยตัวเองได้ นะครับ ในเรื่องของทฤษฎีใหม่ล่าสุดที่รักษาโรคได้ยัง ยังไม่น่าเชื่อเลย ที่เป็นทฤษฎีของพี่เขยผมเองคือดรปีเตอร์เอเลวิน นะครับ ปีเตอร์เอเลวิน คุณผู้ชมสนใจก็เปิดใน Google นะฮะ ปีเตอร์สะกดง่ายๆคืออย่างที่ภาษาอังกฤษ P E แล้วก็ T E R ปีเตอร์ แล้วก็นำ ก็เรียกว่าตัว middle name หรือนามสกุลกลางเนี่ยคือตัว A A จุดเนี่ยฮะ แล้วก็เลวินก็ง่ายๆครับ L E V I N L E ก็อ่านว่าเลอเนี่ย V I N ก็เลวินปีเตอร์เอเลวิน เป็นพี่เขยผมที่ดังสุดในโลกเลย น้องชายเขาเป็นหมอมาแต่งกับน้องสาวผมเป็นหมอ ก็เลยเพลินรู้จักตอนที่มีสึนามิที่เมืองไทยฮะ เข้ามาอาสาสมัครมาช่วย คนที่ รับเคราะห์ร้ายจากภัยพิบัติที่สึนามิเมื่อ ร่วมสิบปีแล้วนะนะครับ ผมตอนนั้นเป็นนักจิตบำบัดอยู่ สี่สิบห้าสิบ ปีผมก็คิดว่าใช้จิตบำบัดไปรักษาก็พอแล้ว โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย มันพัฒนาการใหม่มากเลย ไปปลอบใจให้กำลังใจมันเป็นแค่ความคิดแค่นั้นฮะเอาไม่อยู่ เพราะตอนภัยพิบัติของสึนามินั้นมันเข้าไปเส้นประสาทเนี่ย คือเซลล์ประสาทเนี่ยคือเรียกว่าเป็น sense เนี่ย sensation เนี่ย เพราะนั้นไม่กำจัดไอ้เซลล์เซลล์ที่ถูก เลวร้ายเข้าไปในเซลล์ประสาทนั้นมันไม่หายครับ ปีเตอร์เดวินจึงเรียกเทคนิคของของเขาว่า ให้เกิด sensation ใหม่ นะ feeling เอา felt sense ที่ยังจำได้กลับมาสู่ ปกติใหม่เรียกว่า healing trauma เป็นคำแรกที่ฮิตมากเลยว่า trauma เพราะในจิตเวชสากลยังไม่มีคำว่า trauma ผมเองเรียนมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีก็ไม่เคยมีคำว่า trauma ก็บริแปลภาษาไทยไงแปลว่า ผมเรียกชื่อภาษาไทยใกล้เคียงมากสุดสะเทือนขวัญ หรือขวัญเสีย เสียขวัญเนี่ย เพราะนั้นขวัญเสียเสียขวัญตอน เด็กๆคุณผู้ชมคงเคยได้ยินนะฮะพอเด็กเขาร้องตกใจอ๋อคือแปลว่าขวัญไม่ดีนะเขาตกใจตื่นบอกว่าต้องมีสิ่งเลวร้ายเข้าไปในเส้นประสาทคือเซลล์เนี่ยคือ sensation เนี่ยหรือรู้สึกตัวเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็จะ โดยธรรมชาติจะมาปลอบขวัญเอ๋ยขวัญมาขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูกนะขวัญนะขวัญขวัญขวัญมาขวัญมาโอ้ขวัญมาขวัญมาขวัญมาเนี่ยแต่ถูกเส้นประสาท ก็ดีขึ้นได้ครับ ผู้ชมคงมีประสบการณ์เยอะนะถ้าคนข้างๆคนที่เรารักเนี่ยนอนอยู่ๆสะดุ้งร้องโอ้เขาตกใจคือ sensation คือแตะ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 นะครับ เพราะนั้นกลุ่มของปีเตอร์เลวินมาถึงเจอ เจอคู่รับเคราะห์ร้ายที่สึนามิ ไม่ต้องปลอบใจเอาขวัญเนี่ยเอารู้สึกตัวตรงไหนรู้สึกตัวไหนมือตรงนี้คือมือแบบอย่างเงี้ยแข็งทื่อเลยนะ คือไม่รู้สึกตัวแล้วไงเพราะตอนนั้นเกาะต้นไม้เป็นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย คือหนีไอ้ไอ้ไอ้น้ำเนี่ยขึ้นต้นไม้แล้วไอ้เส้นประสาทมันแข็งทื่อแหละเขาว่า numbness ดื้อ ชาด้านแหละ กลับมาตรงนี้เขาก็รู้สึกตัวหายใจลึกแล้วก็ขยายไปรู้สึกตัวทั่วร่างกายเป็นองค์รวมเนี่ยชักกระตุกก็รู้สึกชักชักชักแต่ใหม่ๆพวกเอา พิษลายออกเนี่ยคุณชมเชื่อแบบว่าผีออกผีเข้าเลยนะ กระตุกกระตุกกระตุกแล้วก็รู้สึกตัวมากขึ้นช้าลงได้ไหมก็ควบคุมเนี่ยกลับมารู้สึกตัวแล้วควบคุมได้นะครับอันนี้คือการรักษาแบบเรียกว่า ฟื้นฟูขวัญและ เสริมสร้างกำลังใจขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะนั้นมีเทคนิคอะไรที่มันใหม่มากนะครับแต่ มีวงการของของผมเนี่ย ด่าไม่มีโชมาไม่มีโชมา แล้วตอนโชมาตรงนี้ที่ผมจะเปิดเหมือนกันนะฮะ เปิดโครงการเนี่ยแต่มัน ใช้เวลาเยอะมาก มันต้อง เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย แต่ละคนจะต้องเนี่ยไอ้เอาออกมาให้นึกถึงภาพที่เลวร้ายออกมาแล้วก็ไอ้ไอ้พวกเซลล์เนี่ยมันจำได้ ว่ามันรับอะไรสิ่งเลวร้ายก็ก็กระตุ้นออก พูดง่ายให้มันสไลด์ออกกระตุกออกนะ ภาษาอังกฤษว่า discharge ผมจะส่วนใหญ่ทำในคลินิกเนี่ย พวกที่ปวดศีรษะเนี่ยมันมีภาษาแพทย์ก็ว่าสารเคมีปกติเนี่ยกระตุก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 ว่ามันออกมาบางทีหัวใจบางทีไอ้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นมะเร็งเนี่ยมันเป็นก้อนเนื้อมันจะกระตุกกระตุกกระตุกออกมาดีมากเลย เป็นการรักษาด้วยป้องกันด้วยแล้วก็พัฒนาด้วยนะครับ แต่การพัฒนาสำคัญ นะฮะ คือโยกตัวให้รู้สึกตัวทั่วล่าง อันนี้เยี่ยมมากเลยนะครับเพราะนั้น ก็คือการออกกำลังกายภายในคุณผู้ชมดูนะรู้สึกตัวด้วยการโยกทั้งทั่วตัวเนี่ยนะฮะ ก็คือออกกำลังกายภายใน ออกกำลังกายภายนอกนั้น เราได้แต่กล้ามเนื้อนะโรมัสโซนะครับ ออกกำลังกายภายในคือ คือเช่นอย่าง ตับไตไส้พุงหรือลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กนะฮะหรือโยกท้องเนี่ยคือให้เส้นประสาทสารกายสารกายแปลว่าเลือดลม และ ถ้าพูดอย่าง ตรงจริงๆก็คือมีสารเคมีคลื่นไฟฟ้าด้วยนะฮะ แต่ชาวบ้านเราเรียกว่าเลือดลม ให้เส้นประสาทนะ เซลล์ประสาททุกส่วนเลือดลมและคลื่นไฟฟ้าทั้งหมดนั้น ยืดหยุ่นแข็งแรง ที่ภาษาชาวบ้านเลือดลมไหลเวียนมา ด้วยการโยกทั่วร่างกายให้ขยับขับเคลื่อน ตั้งแต่เท้าขึ้นมาถึงศีรษะ ยืดยืด ทั้งสองแขนสูงสูงขึ้นเหนือศีรษะนะครับคล้ายๆโยกตัวอย่างเงี้ยคุณผู้ชมตื่นเช้ามาโยกทั้งตัวเนี่ยเหมือนกับสมัยก่อนว่าลำจำบะเนี่ยนะแต่นี่ถ้าที่ผมทำหน้านั่งเนี่ยยืนนะแล้วก็โยกทั้งชีพจรโยกเท้าโยกหัวเข่าเข่าไม่เสื่อมนะหน้าขาก็โยกด้วยสะโพกเอ่ยแล้วโยกที่สำคัญคือตรงตรงเอวตรงท้องให้โยกเป็นเลขแปดเนี่ยหรือเป็นวงกลมก็ได้ครับโยกเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ มันสบายมีความสุขมากเลยคือเมื่อไหร่ ร่างกายเราตึงเครียดเนี่ยที่ไปโอ้โหตึงไปหมดว่าพังผืดเนี่ย โอ้ยิ่งผู้สูงอายุเนี่ยเห็นแล้วสงสารมากเลย มีหลายคนทั้งแม่ของเพื่อนพ่อของเพื่อน ยกแขนยกไหล่ไม่ขึ้นเลยฮะ ไปบำบัดทุกอย่างทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นวดยังไงก็ไม่หายแล้วครับ เดี๋ยวยกไม่ขึ้น เพราะนั้นเราทั้งป้องกันทั้งแก้ไขคือตื่นเช้ามาก็ขยับเท้าก่อนเพราะ เซลล์ทุกส่วนจะงอกเงยจากเท้าขึ้นศีรษะจำไว้นะผู้ชม เราจะให้หน้าอกแข็งแรงแขนแข็งแรงหรือไหล่แข็งแรงจะต้องขยับเท้าก่อนนะฮะพอขยับเท้าแข็งแรงขยับเข่าขยับหน้าขาเนี่ย ตบหน้าขาเล็กน้อยก็ได้ครับตบเนี่ยยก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 แล้วขึ้นมาสมมติยืนนะฮะก็ยืดมา ยืนตอนก็จะยืนเนี่ยที่ทำท่าเนี่ยยืดเออหายใจเข้ายืดแขนยืดอกยืด เนี่ยยืดไอ้ไขสันหลังแล้วก็โอ้ยนะ ที่เปิดให้ดูไปแล้วครั้งแล้วนะฮะเดี๋ยวไงจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเราโยกไปซ้ายที อ่า ขวาที อ่าสักสามรอบรอบหนึ่งคือ ไปด้านหลังทีหนึ่งคือนึกนกไขสันหลังอย่าให้มันงอฮะอย่ามันคดแล้วแขนอย่ามันหดตัวอย่าให้ไหล่มันยึดติดนะก็โยก กันไปเล็กน้อยแล้วก็อ๋อ จะหลับตาลืมตาได้หมดนะฮะแล้วไปทางด้านซ้ายก่อนเสมอนะฮะ ด้านซ้ายคือสมองซีกขวา อ๋อ ไปด้านขวา ออกเสียงจะได้รู้สึกตัว ทั้งคลายความเครียด สามรอบเสร็จก็ รอบสุดท้ายก็แอบไปด้านหลัง โอ้ โอ้ผ่อนคลายสบายมากเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นความสุขเดี๋ยวจะให้เห็นภาพอีกทีหนึ่ง ที่ จิตเวชสากลเขาเรียกว่าเป็นการปลดเปลื้อง ไอ้สิ่งสารเคมียึดติดนะ ทำให้อารมณ์อิสระความคิดอิสระคือ อี เอฟ ที Emotional Freedom เอ่อ เอ่อ อี เอฟ ที เอ่อ Freedom Trade นะฮะครับเพราะฉะนั้นพอถ้าเราทำตรงนี้ตื่นเช้ามาพอทำนี้เสร็จแล้วก็ยืดยืนขึ้นมาเนี่ยเมื่อเต้นรำเนี่ยยกทั้งตัวอย่างนี้เลย นะหมุนทั้งชีพจรหมุนทั้งแขนหมุนทั้งนิ้วนะหมุนทั้งตรงลำไส้ เราต้องบริหารลำไส้นะฮะจะได้ขับถ่ายออกด้วยตอนเช้าเนี่ยนะมันมันลำไส้แข็งแรงก็ขับถ่ายออกแล้วก็ท้องหน้าอกเนี่ยหัวใจหมุนทั้งตัวโยกสักไม่ถึงนาทีนะฮะโยกทั้งตัวให้พูดง่ายว่าเส้นประสาททั่วร่างกายเลยเป็นองค์รวมเลยมันผ่อนเนื้อผ่อนคลายนะฮะผ่อนคลายได้หมดอันนี้คือความสุขมากเลย เมื่อเส้นประสาทเลือดเลือดลมไหลเวียนขึ้นไฟฟ้ามันเป็นปกติ สุขภาพชีวิตก็ดีครับนะฮะ ก็ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งก็ได้ครับ ว่าโยกเมื่อคู่นี้คือโยกยังไงนะครับ ปั๊บเดียวนะฮะโยกแบบสบายๆก็คือ โยกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ที่เรียกว่าโยก ตรงท่านั่งก่อนนะก็ ขึ้นมาตรงนี้วงจรประสาทสมองแข็งแรงมากเลยสุขภาพชีวิตอยู่ที่สมองนะฮะแล้วก็ขึ้นมานะ หลังทีหนึ่งแอนแอนอกแอนหลังแอนแขนนะแล้วแอนท้องหายใจเข้า กันไว้ พอไม่ไหวก็หายใจออกโอ้ เอาสิ่งสกปรกที่ค้างๆอยู่ตอนที่นอนหลับ ที่เซลล์มันช่วยรักษาโรคเอามันออกนะแล้วก็ไปซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่งแล้วหนึ่งรอบทำได้สามรอบดีมากเลยรอบที่สี่ก็ยืดไอ้แขนยาวๆไปเลยเหยียดนิ้วออกไปเลยโอ้ยนะนี่คือแข็งแรง แล้วก็ เป็นไปได้ก็คือมาโยกตัวแบบนี้ฮะก่อนจะเข้าห้องน้ำก็มาโยก ขยับขานิดหนึ่งก็ดี ให้รู้สึกตัวสองข้าง นะครับ นะเท้าซ้ายไปมือขวาไปเท้าขวาไปมือซ้ายขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะอย่าไปข้างเดียวนะฮะเครียดจัด แล้วก็โยกตัวเงี้ย โยกตรงเอวตรงท้องนะฮะโยกหน้าโยกหลังที่ว่าแกว่งแขนเนี่ยฮะ นะจะแกว่งแขนอย่างนี้ก็ได้ครับแกว่งสบายๆโยกนะ ซ้ายขวาสมัยก่อนก็ belly dance เต้นออกมามีความสุขมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ก็โยกไปทั้งปอดเนี่ยหมุนทางเนี้ยหมุนซ้ายขวาทีนั่งกับหน้าอกไปพร้อมกันฮะอย่าไปฝืนนะ นะแล้วจะได้คอคือดีไหล่ดีแล้วตอนนี้คือต่อมน้ำเหลืองส่วนล่างส่วนลำตัวตรง ต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงรักแร้นะคุณผู้ชมนะเพราะนั้นแกว่งแขนแกว่งแขนนั้นมากจะแกว่งแขนบนและล่างก็ได้ครับนะคือตรงที่บนเนี่ยนะเอาต่อมน้ำเหลืองส่วนบนคือตรงแถวคอเนี่ย คุณผู้ชมที่บางทีสังเกตต่อมน้ำเหลืองไม่ดีนะ นอนลงดูแล้วให้ให้คนใกล้ชิดดูลำคอเนี่ยมันติดตุ๊บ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 แปลว่าต่อมน้ำเหลืองไม่ดี สุขภาพจะไม่ค่อยดี ต่อมน้ำเหลืองดีก็จะดีมากเลยเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ตื่นเช้ามาอาจจะลูบตรง ข้างขาหนีบนะฮะที่ว่าข้างอัณฑะอันนี้คือต่อมน้ำเหลืองส่วนล่างนะผู้หญิงก็ลูบนวดได้นะครับลูบลูบนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มันลุกรักแร้นิดหนึ่งก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัวช่วงอาบน้ำก็ทำได้นี่คือต่อมน้ำเหลืองส่วนลำตัวแล้วก็โยกขึ้นมาตรงต่อมน้ำเหลืองส่วนบนตรงคอเนี่ยนะฮะ พอต่อมน้ำเหลืองดีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงก็ดีหมดอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็โยกทั้งตัวนะฮะ ทั้งฝึกลมหายใจด้วยจะยิ่งดีนะครับ เพราะนั้น ไอ้แกว่งแขนก็ช่วยได้เยอะนะครับ คุณผู้ชมถ้าเป็นมีเวลาได้ก็แกว่งงี้เลย มันทำให้ต่อมน้ำเหลืองส่วนลำตัวคือตรงรักแร้กับตรงคอดีมาก ดีที่สุดคือ ยืนท่าตรงๆอ่ะเท้ากับไหล่อยู่ข้างเดียวกันฮะแล้วก็ ไอ้ไอ้แขนอยู่ด้านหน้าเนี่ยประมาณ หกสิบหรือสามสิบองศาเนี่ยแล้วก็ดันไปด้านหลัง เนี่ยหายใจลึกๆนะเอาเข้าจมูกเลย นะพอแกว่งเข้าไปใช้แรงนะปล่อยใช้เปิดออกหายใจออก แก้ไซนัสแก้ภูมิแพ้แก้สมองเริ่มอ่อนแอเริ่มคิดจำไม่ค่อยดีให้อากาศขึ้นโพรงจมูก ในหลักเขาบอกว่าต้องประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยครั้ง ถ้าทำใหม่ๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนะผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องลมหายใจภูมิแพ้เรื่อยหน้าหนาวนี่หายใจไม่ออกก็ขึ้นมาอย่างนี้ นะขึ้นมาอย่างนี้สักร้อยครั้ง หลังไปด้านหลังสักสามร้อยหน้าสักสองร้อยก็ได้หลังดีก็คือแก้ตรงพุงด้วยนะตรงตับไตไส้พุง สัก สี่ร้อยแล้วหน้าสักหนึ่งร้อยแล้วแต่ สลับไปเรื่อยขอให้ได้โยกตัวแค่นั้นแหละนะก็จะดีแล้วครับนะ ทำให้โอล่าในร่างกายเราตรงนี้เจ็ดสีจะขึ้นมาเลย โอล่าในร่างกายเรามีบทนะคุณผู้ชม นะที่ผมอาจจะเปิดโครงการเนี่ยตอนมกราเนี่ย มีโครงการเดียววันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์นะฮะ เรื่องหัวเราะเพราะมาร่วมหัวเราะเพราะสุขให้กับชีวิตตัวเอง เปิดเป็นศักราชเริ่มต้นเลยให้ความสุขในชีวิตจะมีโอร่าเจ็ดสีเลยคุณผู้ชมไปเรียนดูจะเห็นโอร่าตัวเองนั่นแหละ อย่าลืมว่าโครงการหัวเราะของผมนั้นคือดังสุดในโลกนะฮะ เห็นโอล่าตัวเองได้ในวันนั้นนะครับโอล่าเหล่านี้มีความสำคัญคือร่างกายเรามีทั้งเจ็ดสีเจ็ดเสียงเจ็ดแสงและแสงสีคือโอล่า ก็ทำให้สภาพชีวิตดีฝึกพลังปราณแล้วก็ออกกำลังกายภายในเนี่ยช่วยได้มากนะครับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะฮะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก จัดเรื่องมาร่วมหัวเราะ เพาะสุขให้กับชีวิต นะเอาไว้ตอน เลย ต้น อาทิตย์ก่อนนะฮะค่อยโทรศัพท์เข้ามาจองนะครับจองเนิ่นๆเพราะโครงการนี้คนส่วนใหญ่ถามเยอะไอ้ช่วงปลายปีเนี่ยมีแต่คนถามจะหัวเราะหัวเราะไม่มีเวลาเพราะผมต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ จัดเอาตอนต้น ต้นปลายเดือนเนี่ยปลายเดือนมกรา ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกมกรา เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือจะห้าโมงครึ่งนะฮะแปดชั่วโมงเต็มๆนะครับที่โรงแรมเดิมฮะอลิสตันอลิสตันสะกดง่ายๆนะโรงแรมอลิสตันตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่นะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ซอยเดียวเอ็มโพเรียมเข้าไปประมาณเอ่อเอาง่ายๆหนึ่งกิโลฮะอยู่ด้านซ้ายนะครับ นะ แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับก็โทรเข้ามาสำรองที่นั่งที่ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า พัน ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า พันแต่หลังปีใหม่ไปหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้จะต่ออีก ห้าหก ข้อในเรื่อง ทำยังไงชีวิตมีความสุขนะครับ วันนี้ขอให้นอนหลับฝันดียิ้มตื่นเช้ามายิ้มกับตัวเองสะกดจิตตัวเองว่าวันนี้มีความสุขอีกหนึ่งวันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ